เรียนคณะกรรมการท่านประธานและคณะกรรมการทั้งสองท่านเป็น3ท่านนะครับกับผมนายภพพล พูลสวัสดิ์นะครับตำแหน่งครูนะครับ ก็ ตำแหน่งประเมินแบบไม่มีวิทยาฐานะนะครับ ก็ขอ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินนางสาวจำเนียรรัตนบุรีตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอป่าพยอม นะครับ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการท่านที่2นางนารีรัตน์ทับชุมนะครับตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการท่านที่3นะครับนางธัญชนกโภชนุกุล ตำแหน่งครูวิทยา ฐานะชำนาญการพิเศษนะครับ ครับกับผมชื่อนายภพพล พูลสวัสดิ์ครับตำแหน่งครูนะครับ ก็ปฏิบัติงานตั้งแต่ 23 กันยา 63 นะครับที่บรรจุเป็นครูผู้ช่วยตอนนี้3 ปี 3 ปีประมาณ 7 วันนะครับ ครับการศึกษาก็ระดับปริญญาตรีนะครับ ของพุทธศาสตร์บัณฑิตคณะครุศาสตร์เอกบริหารการศึกษานะครับป.โทก็ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษานะครับตอนนี้กำลังศึกษาต่อปริญญาเอก นะครับคณะครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขา พุทธบริหารการศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยเขตนครนะครับ ครับงานที่รับผิดชอบนะครับคืองานการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบงานทะเบียนวัดผลนะครับ ก็ได้ปฏิบัติงานส่วนนี้มา3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็งานที่2ก็เป็นกิจกรรมการศึกษากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับก็จะมีจัดกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับจะเป็นผู้เป็นส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมไปเป็นวิทยากร ตามที่ได้ภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลายนะครับโดยการเอาดนตรีเข้ามาใช้บ้าง เอากิจกรรมเกม นำเทคโนโลยี เพราะว่าเราเห็นว่าผู้เรียนเนี่ย จะใช้โทรศัพท์กันเยอะ ก็เลยหาวิธีการ โดยการหากิจกรรมที่ นักศึกษาใช้โทรศัพท์ในการเล่นได้เป็นกิจกรรมเพื่อดึงดูดให้นักศึกษาได้ เข้าถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ในส่วนที่1นะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานนะครับ ด้านที่1ด้านการจัดการเรียนรู้นะครับ สร้าง 1.1 นะครับสร้างและ หรือพัฒนาหลักสูตร ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามมาตรฐานตัวเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรนะครับ เพราะว่าแผนการสอนเราได้ ไปเปิดหลักสูตรแล้วก็ให้ วางรูปแบบ ให้ตัวชี้วัดให้บรรลุตัวชี้วัดในหลักสูตรนะครับโดยคิดวิธีรูปแบบต่างๆนะครับ ผมก็ได้เขียนเว็บขึ้นมานะครับ เว็บแล้วก็สามารถที่ให้เด็กได้ไปเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาว่าไม่ต้องมาตั้งรอครู เวลาไหนก็ได้เข้าได้ทุกคนนะครับ เข้าไปเรียนรู้ไปวัดความสามารถได้
ผมก็ได้เขียนเว็บขึ้นมา
ก็จะมี เก
ให้เด็กได้ไปเรียนรู้
มต่างๆ จะเป็นคำถาม นะครับ โดยการเล่นจากมือถือนะครับ เหมือนปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ข้างทางก็จะเจอ คำถามนะครับ
ก็จะมี
แล้วก็ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการพัฒนาการเรียนของผู้เรียน
นะครับ
ได้เรียนรู้แบบบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ เพราะบางครั้งเราเรียน วิชาภาษาไทยก็จริง แต่เราได้ข้ามสาระไปถึงเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีใช้คอม นะครับ แล้วก็ดึงดูดนะครับ ดึงดูดความสนใจ ให้กับผู้เรียน และเราสามารถเปลี่ยน mindset ของนักศึกษาเกิดทักษะในการคิด วิเคราะห์ คิดมุมบวกในการที่ จะเรียนรู้ในเนื้อหาวิชานั้นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าจากที่การจัดกระบวนการเรียนการสอนนะครับ ผู้เรียนมีช่องทางในการเรียนรู้นะครับ ที่หลากหลายเข้าถึงง่ายนะครับ เหมือนผมเขียนเว็บไซต์ไว้เนี่ยครับ เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีผู้เรียนก็เข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ ตรงนี้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ในแต่ละวิชาในภาคเรียนนั้นที่ลงทะเบียน สมมติเรียนในวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสามารถคลิกปั๊บก็จะมีคำถามก่อนเรียน และมีหนังสือ แล้วก็สามารถดูคลิป จากลิงก์ ETV ที่ผมเชื่อมมาไว้ แล้วก็ทดสอบหลังเรียนนะครับทำให้เราทราบผลการเรียนด้วยตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนทำให้
คำถามก่อนเรียน
ทราบว่ามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ
สามารถดูคลิป จากลิงก์
แล้วก็ให้โอกาสในการเรียนรู้ที่เท่าเทียมกันนะครับ กับผู้เรียนทุกคนนะครับ
ผลการเรียน ด้วยตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนทำให้
1.3 นะครับ ผู้เรียนมีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีการเรียนรู้ในหลากหลายในการจัดกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เราจะนำมาใช้ ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในภาคเรียนที่ผ่านมา ภาคเรียนนี้นะครับ ภาคเรียน 1/66 นะครับ ทำให้เราเห็นการตอบสนองของผู้เรียน
ผู้เรียนมีทักษะในการ
มีความรู้สึกว่า
รู้ในหลากหลาย
จากการที่ว่าเข้าอบรมและนั่งเล่นโทรศัพท์ไปเล่นอย่างอื่น แต่พอเราใช้เกมนี้ปั๊บเขาตั้งใจมาก ตั้งใจในการเรียนรู้ที่ว่ากลัวว่าจะตอบผิด <laughs> นะครับ กลายว่าเราดึงสมาธิเขากลับมาได้ ตรงนี้ดีมากเลยเนี่ยผมเห็นด้วยเลยครับ นะครับแล้วก็ทักษะในการใช้ Google Meet Facebook ทุกอย่างในไลน์กลุ่มในไลน์อะไรเนี่ยผมก็ประชาสัมพันธ์ตลอด หมายถึงว่าทำวิชาอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็จะประชาสัมพันธ์ใน Facebook บ้าง ประชาสัมพันธ์ในไลน์กลุ่มของนักศึกษาบ้างนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้มีการ พัฒนาทักษะตัวเองได้ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ผมจะตั้งระบบไว้ 70% จึงผ่าน แต่ก็เห็นที่ผ่านมาก็ ทดสอบก่อนเรียนก็บางตกก่อน แล้วก็พอหลังเรียนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตั้งไว้70%ก็ผ่านขึ้น เกือบหมดนะครับ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะครับเกิน170แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาของผู้เรียนในการวิเคราะห์ นอกจากเราจะไปจัดกิจกรรมกับชาวบ้านหรือว่าประชาชนแล้วนะครับ เราได้พูดปัญหาเรื่อง ถึงของผู้เรียนด้วย กับผู้ปกครองเพราะว่าส่วนมากผมก็ไปเป็นวิทยากร เหมือนไปอบรมวิทยากรดิจิตอลเนี่ยผู้ปกครองนักเรียน ก็มาเรียนกับเราเกี่ยวกับดิจิตอลเราก็เอาปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเจอว่าในการจัดการเรียนการสอนกับเด็กมาแล้วมาไม่ถึงห้องเรียน เราก็ได้พูดคุยกับพ่อแม่เขาหาวิธีการต่างๆสร้างความเข้าใจ เทอมที่ผ่านมาเราโชคดีเราได้รับงบ ของอบจ.นะครับ Summer Camp นะครับทุกอำเภอนะครับ ผมก็เลยมีโจทย์ปีนี้ก็คือได้คุยกับท่านผอ.ว่า อยากให้เด็กเนี่ยมีกิจกรรมอาชีพด้วยเพราะตอนนั้นท่านผอ.จังหวัดมีนโยบายเกี่ยวกับอาชีพเด็กทักษะอาชีพใช่ไหมครับผมก็เลยจัดกิจกรรมอันนี้ว่า มีโปรแกรมสอนทั่วไปแล้วก็หลังสอนเสร็จเนี่ยจะต้องมีวันละ1อาชีพ เช้าบ่าย เช้าเป็นทฤษฎี บ่ายลงมือปฏิบัติ ก็เลยทำให้เด็กมีความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตที่เราได้ทดลอง แล้วก็เปลี่ยนวิธี นั่งในห้องประชุม เดินทางเหมือนลูกเสือไปอีกวัดหนึ่งเราอยู่ในวัดป่าพยอมเราก็เดินไปที่วัดทุงโดยระยะทางประมาณ3 กิโล ก็เราเด็กก็ได้เห็นสภาวะแวดล้อมข้างทางเขาก็ได้มีจินตนาการที่เห็นก็ทำให้เด็กเกิดมีความสุขกับการเรียนตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ดีจากที่เราอยู่แต่ในห้องนะครับ เราได้สร้างบรรยากาศใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็อบรมพัฒนา 1.8 นะครับอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ตรงนี้นะครับเราจัดกิจกรรมต่างๆหรือพวกกลุ่มเราจะต้องมีกฎกติกาตลอด เหมือนของผมที่จะใช้ตลอดเลยเด็กจะจำได้และเดินปั๊บ อ้าวทุกคนนั่งตัวตรง โทรศัพท์กระเป๋าตั้งไว้ขวามือ ก็จะรู้ได้อัตโนมัติแล้ว เพราะเราต้องดึงสมาธิเขาให้มาหาเราแต่ถ้าเราไม่พูดอะไรไม่มีกฎกติกา เขาก็จะแอบเล่นแอบเล่นเราก็จะเห็น นะครับตรงนี้เราก็ฝึกเขาไปทีละนิดจากที่อยู่มา3 ปีนักศึกษามีการพัฒนามากขึ้นนะเพราะว่าบางคนจบจากม.ต้นที่เราเห็นม.ต้นแล้วมาต่อม.ปลายพฤติกรรมมีการเปลี่ยน มีความรับผิดชอบอันนี้ที่เราสังเกตได้นะครับ
ก็ฝึกเขาไปทีละนิดจากที่อยู่มา3 ปีนักศึกษามีการ
ต่อไปด้านที่2การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะครับ
มีการเปลี่ยน ในที่ที่เรา
ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึงการจัดข้อมูลสารสนเทศตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราได้ก็เหมือนกับที่เราพูดว่าจะทำข้อมูล
การเรียนรู้นะครับ
ที่เราได้ทำข้อมูลไว้ว่าโครงการที่เราได้จัด
ลักษณะงาน
Summer Camp เนี่ยครับ
ครอบคลุมถึง
จัดแบบอย่างไรที่ว่าเด็กรู้สึกว่าเขามีผล
เนี่ย
เขามีความรู้สึกที่ว่าอยากเรียน
ก็เหมือนกับ
อยากมาอีกกิจกรรมถามว่า Summer Camp 5 วันนี้หนักนะครับ
ข้อมูลไว้ว่า
เราต้องหาจิตวิทยาหาทุกอย่างให้เด็กได้อยู่กับเรามากที่สุด เพราะบางคนลางานไม่ได้
รู้สึกว่า
นะครับตรงนี้ก็พยายามหาวิธีเนี่ยครับไปเรียนใต้ต้นไม้เรียนอะไรเนี่ย
อยากมาอีกกิจกรรมถามว่า summer camp 5
แล้วก็ระบบช่วยเหลือผู้เรียนนะครับระหว่างทางเนี่ยเราก็พูดคุยกับผู้เรียนได้หมดเลย
มากที่สุด
จนเราได้รู้บางครั้งเขาก็พูดเรื่องส่วนตัวมาให้เราฟังว่า
ตรงนี้ก็พยายาม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็แนะนำในทางที่ดีได้ ผมเชื่อว่า บางครั้งคนเราคุยแค่แบบไม่กี่วินาทีอาจจะเปลี่ยนความคิดเขาได้ผมเชื่อ
จนเรา
นะครับ
ครั้งเขาก็พูดเรื่องส่วนตัวมาให้เราฟังว่า
นี่การปฏิบัติงานวิชาการก็ได้สร้างระบบ
ผมเชื่อ
การตรวจสอบข้อมูลผลการเรียนและกพช.เป็นปัจจุบัน นักศึกษาสามารถเข้าไปคลิก
ความคิดเขาได้
ไปดูกพช.แล้วก็ดูเกรด ผลงานของตัวเองได้เลยนะครับ
งานวิชาการก็ได้สร้างระบบ การตรวจสอบ
แล้วก็ได้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองนะครับได้ทำกิจกรรม
เข้าไปคลิก
กับภาคีเครือข่าย
ปชแล้วก็ดู
ต่อไปนะครับด้านที่3การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
แล้วก็ได้ประสานความร่วมมือ
ผมได้ไปเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการทำ เว็บไซต์ที่มีพัฒนาทำ YouTube นะครับแล้วก็ Canva นะครับแล้วกิจกรรมพวกนี้ก็ความโชคดีที่ว่าเรามีเป้าหมาย ทำให้ผมต้องไปศึกษาแล้วก็ได้มาเป็นวิทยากรของจังหวัด เกี่ยวกับดิจิตอลนะครับก็มีการใช้โปรแกรม Canva CapCut พวกนี้นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากกิจกรรมพวกนี้
ที่ว่า
ใช้สื่อพวกนี้สามารถส่งให้กับผู้เรียน
ต้องไป
ทำกิจกรรมทำใบงานนะครับโดยใช้โปรแกรมพวกนี้นะครับถือว่าโชคดีมาก
แคนวา CapCut พวกนี้ครับ
เนี่ยครับก็ได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องได้ทำคลิปกิจกรรมใน
ส่ง
YouTube การสัมภาษณ์ผู้บริหาร
การทำไป
การสร้างแรงผลักดันนะครับ
พวกนี้
ในเว็บไซต์เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไป ดูได้ตลอดนะครับ
พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องได้ทำคลิป
มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องได้อบรมผ่านระบบออนไลน์ของ Microsoft นะครับ
การสร้างแรงผลักดัน
เกี่ยวกับการศึกษาตลอดชีวิต
เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไป
แล้วก็
ตลอด
เกี่ยวกับหลักสูตรการเข้าใจดิจิตอลและการตระหนัก
มีการพัฒนา
รู้ภัยไซเบอร์พื้นฐานนะครับ
ออนไลน์
ก็เข้าไปอบรมนะครับ
เกี่ยวกับการศึกษาตลอดชีวิต
ก็ส่วนมากก็มีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ
ก็
เวลาท่านผอ.ประชุมนะครับ หรือว่ามีคุณครูเข้ามาปรึกษา
ไซเบอร์
ก็ยินดีตลอดนะครับ พร้อมที่จะพัฒนา แล้วก็มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัดนะครับ
รู้แลกเปลี่ยนเรียน
ก็ได้โชคดีหลายๆงานนะครับ กับ
ผอ.ประชุมนะครับ
จังหวัดที่เปิดโอกาสให้ได้ไปเป็น
ก็ยินดีตลอด
ผู้บรรยายนะครับ
พร้อมที่จะพัฒนา
ก็ได้เป็นตัวแทนจังหวัดในการไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่าง
จังหวัด
มหาลัยนะครับ
ก็ได้โชคดีหลายๆงานนะครับกับ จังหวัดที่
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในการ ทำข้อสอบด้วย แล้วก็การ
ได้เป็นตัวแทนจังหวัดในการ
บริหารจัดการเกี่ยวกับนโยบายนะครับ
มหาลัยนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับ
ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนมากจะใช้แบบรูปแบบสเต็ม แล้วก็
แล้วก็
พยายามทำให้นักศึกษาเนี่ยเกิด
การ
Active Learning ให้เขาคิดเพราะผมเชื่ออยู่อย่างว่า ถ้าคนเราเนี่ย คิดแค่คิดบวกนะครับ
ส่วนมาก
ผมว่ามันพลิกชีวิตได้นะครับ
แบบรูปแบบสเต็มแล้ว
ส่วนประเด็นท้าทายนะครับ ก็
นักศึกษาเนี่ยเกิด Active Learning ให้เขา คิดพวก
ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้สูงขึ้น
เราเนี่ย
ก็ตามที่นวัตกรรมที่เกิดขึ้น แต่ตรงนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่า <laughs> ศึกษามัน นะครับ แต่ว่าของผมก็ นักศึกษาจบอยู่ 4 ท่านเมื่อภาคเรียนที่แล้วก็จบภาคเรียนไปนะครับ แต่ทำให้เห็นชัดคือหนึ่ง มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง
ได้ลงรายละเอียด
แล้วสามารถมีความรับผิดชอบ หน้าที่ของตนเอง แล้วก็
ผมก็
ทำข้อสอบ
นักศึกษาจบ
ตกแค่คนเดียวนะครับ ไม่นับคนที่ไม่มาสอบนะครับ ครับผมแต่ที่เหลือก็มาสอบ5คนก็ถือว่าโชคดีครับ
เปลี่ยนแปลง แล้วสามารถ
ผลที่คาดหวังนะครับก็คือ
หน้าที่ของตนเองแล้วก็
เนี่ยครับกลุ่มสานฝันเราก็ตก เชิงปริมาณเนี่ย11คนเนี่ยที่มีเป้าหมายผลสัมฤทธิ์กลุ่มเป้าหมายเนี่ย70%ขึ้นไปนะครับ ผลการเรียนดีขึ้น
ผลที่คาดหวัง
จากการช่วยเหลือ เพราะว่าของผมเนี่ยไม่ได้มาพบกลุ่มแบบปกติ
ก็ตก
นะครับ
เชิงปริมาณเนี่ย11คนเนี่ยที่มีเป้าหมายผล ริดถึงประมาณ70%
ครับขอบคุณครับนะครับ
การเรียนดีขึ้น
ก็ในส่วนของอาจารย์ภพพลนะคะ อาจารย์ภพพลก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าท่านก็เก่งในเรื่องของ เทคโนโลยีนะคะ อันนี้ก็มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งอาจารย์ก็ยุ่งไปหน่อยคือภาระงานเยอะนะคะก็คืองานกศนนี่แหละเราเยอะมากก็เลยยังไม่ค่อยได้ ช่วยเหลือคุณครูหมายถึงว่ายังไม่ได้สอนให้คุณครูสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อันนี้ก็ฝากนะคะฝากน้องทั้งสองคนแหละว่าน้องเนี่ยเป็นข้าราชการ ที่อยู่ในกศน.อำเภอนะคะแล้วก็ เป็นพี่ๆที่รับผิดชอบนะคะแต่ว่าน้องๆครูตำบลเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้ในเรื่องของเทคโนนะคะแต่ว่ามีอะไรน้องเขาก็จะมาถามทั้งสองคนอยู่แล้วนะคะก็ฝากตรงนี้ด้วยอย่างหญิงก็ เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็เห็นแล้วก็รู้อย่าง พี่เล็กพี่ลูกตาอาจจะไม่ได้สัมผัสน้องก็อยู่ที่อำเภอนะคะอย่างเหมือนพอนี่ก็คือสัมผัสอยู่แล้วว่า คือจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยในเรื่องของการประเมินเนี่ยไม่ได้ ซีเรียสนะคะไม่ได้ซีเรียสมากมายเพราะถือว่าทุกคนเนี่ยทำงานอยู่แล้วแล้วก็เห็นกันทุกวันนะคะเราอยู่ที่อำเภอเราก็เห็นว่าใครทำงานเป็นอย่างไรนะคะไม่ได้ติดใจแต่ว่าเราต้องดำเนินการตามระเบียบนะคะตามระเบียบตามเกณฑ์ที่เขากำหนดมาให้เราว่าเราต้องมีการประเมินเราก็เลยต้องนำตัวเนี้ยมาใช้แต่จริงๆเนี่ยเห็นทุกวันอยู่แล้วว่าน้องก็ทำงานเป็นอย่างไรนะคะจะให้90ให้80ให้100ให้เท่าไหร่นี่คือเราให้ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราถือว่าทำงานกันอยู่แล้วก็พออยู่เองอยู่ก็เห็นอยู่แล้วว่าทำงานเป็นอย่างไรนะคะก็คณะกรรมการท่านอื่นมีอะไรจะ ชี้แจงแนะนำ
ค่ะก็ขอบคุณผอ.โรงเรียนนะคะ ก็นั่งฟังเพลินนะคะเมื่อกี้ ค่ะก็น้องบ่าวนะคะ น้องบ่าวนะคะก็คือ
ต้องไม่ ไปได้เรื่องจะหมดทาง
ได้
ค่ะ ค่ะก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการนำเสนอนะคะอันนี้ขอชื่นชมก่อนนะคะในเรื่องการนำเสนอถึงแม้ว่าน้องจะนำเสนอด้วย point นะคะด้วย powerpoint แต่ว่า เขาเรียกอะไรนะคะมี ทักษะนะคะในการพูดนะคะก็ขอชื่นชมมีทักษะในการพูดที่จะทำให้บรรยายประกอบ point powerpoint ที่น้อง ทำมานี่ลื่นไหลนะคะคนฟังก็จะคล้อยตามไปด้วยนะคะในเนื้อหาสาระต่างๆอันนี้ชื่นชมนะคะเรื่องที่สองที่ขอชื่นชมมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการพัฒนาตัวเองนะคะในการเรียนต่อระดับปริญญาเอกนะคะชื่นชมมากๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หลังจากนี้นะคะก็คิดว่าเมื่อจบปริญญาเอกแล้วเนี่ยน่าจะต้องขยับขยายตัวเองนะคะเพื่อที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาใช้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะก็คงต้องเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารเรียนบริหารไหมคะ
จบบริหารมาเหมือนกัน
อ๋อจบป.โทมาแล้วป.โทบริหารแล้วแล้วก็ป.
ปตรี
เอก
ปตรีบริหารการศึกษาปโทบริหารการศึกษาปเอกศึกษาปบริหารการศึกษา
อ๋อ บริหาร
ก็เป็นนักบริหาร
เก่งมากค่ะก็คิดว่าคงวางเป้าหมายในชีวิตไว้แล้วนะคะว่าจะก้าวเดินอย่างไรต่อไปก็ขอ เอาใจช่วยนะคะให้น้องสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะก็คิดว่ามีเป้าหมายก็ไม่ยากนะคะอยู่ที่ใจของเรานะคะว่าเราจะอย่างไรกับชีวิตเรานะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของเทคโนโลยีเมื่อกี้ท่านผอ.ได้คุยไปแล้วก็
สายบริหาร
มีความรู้ความสามารถที่สูงนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะจะเห็นว่าน้องคุยถึงเรื่องของการเรียนการสอนนี่ทุกอย่างก็ใช้ สื่อเทคโนโลยีมาใช้เป็นตัวช่วยทั้งหมดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็ เหมือนรุ่นน้องนี่ก็ถือว่าอยู่รุ่นไม่ใช่รุ่นเพิ่งจบใหม่ๆถูกไหมแต่ว่าด้วยคุณสมบัติที่น้องมีในตัวน้องเนี่ยก็ถือว่ามีความพร้อมสูงสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆสามข้อที่พี่ว่ามาเมื่อกี้ ก็ขอชื่นชมนะคะแล้วก็ขอให้ได้นำสิ่งที่ตัวเองมีเหล่านี้นะคะได้มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันพัฒนาคนอื่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเป็นพื้นฐานเนี่ยน้องก็สามารถทำอย่างอื่นได้เยอะนะคะแล้วก็ความรวดเร็ว นะคะเวลาในการจัดทำเนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยลงนะคะเหมือนรุ่นพี่นี่ก็คือหมดแล้วไม่มีพอยก็คือบรรยายอย่างเดียวนะคะก็เดี๋ยวก็คงรอบหน้าคงเปลี่ยนเป็นใช้เสียงเนาะเพราะว่าไม่เกินความสามารถอยู่แล้วนะคะ
เปลี่ยน ครับ
ทีนี้ ก็ถือว่าของ ป่าพยอมนะคะสวรป่าพยอมนี่มีบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะกล้าการทั้งสองคนนะคะก็มีความรู้ความสามารถความตั้งใจหลายๆครั้งเคยได้ร่วมกิจกรรมกันก็จะเห็นความสามารถต่างๆที่น้องมีอยู่นี่ก็ขอให้รักษาความดีเหล่านี้ไว้นะคะแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทีนี้นิดนึงนะคะในเรื่องของ ประเด็นท้าทายเมื่อกี้ประเด็นท้าทายเป็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ด้วยใช่ไหมคะเรื่องผลสัมฤทธิ์น้องได้นำเสนอข้อมูลเมื่อกี้น้องบอกว่า
ผลสัมฤทธิ์ครับ
ในรายวิชาเลยนะ
วิชาเป็นช่องทางทักษะการขยายอาชีพ
ทักษะการขยายอาชีพระดับม.ปลายใช่ไหมคะ
ทักษะการขยายอาชีพ ครับ
พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทีนี้เราอยากให้ได้นำเสนอข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึง อะไรนะผลการเรียนนะคะมีไหมเมื่อกี้
ผลการเรียน
นำเสนอไว้เมื่อกี้ รู้สึกว่ายังไม่ได้ใส่มาใช่ไหม
ไม่ได้ใส่มา
นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีแต่เฉพาะตัวสรุปเราสรุปว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาทักษะการขยายอาชีพระดับม.ปลายเนี่ยสูงขึ้นแต่คำว่าสูงขึ้นอยากให้นำเสนอข้อมูลนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนว่าข้อมูลที่เรานำเสนอเนี่ยมันมีที่มาแล้วก็เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะคณะกรรมการก็จะได้เห็นในภาพที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คงขอฝากเพียงแค่นี้อย่างอื่นก็ดีนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ได้ครับ ถึงไหม คนถึงไหมอยู่นะ
ค่ะก็สำหรับของน้องบ่าวนะคะก็เราก็ประเมินกันมาตลอดเนาะ
ครับ เด็กครูผู้ช่วย
ตั้งแต่ เป็นครูผู้ช่วยนะคะจนกระทั่งเข้าสู่ครูนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาประเมิน PA ตาม เป็นความก็มีความก้าวหน้าเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็ มาถึงวันนี้ก็เห็นถึงพัฒนาการของน้องนะคะที่มีความก้าวกระโดดขึ้นมาจากครูที่มาถึงก็อาจจะมีคนรู้จักว่าพี่บ่าวน้องบ่าวแต่ณตอนนี้ก็คือเป็นวิทยากรของจังหวัดด้วยนะคะก็หลายๆคนก็ประจักษ์ในความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ น้องเองก็เป็นคนที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะจบป.ตรีป.โทแล้วตอนนี้ก็ต่อป.เอก นะคะก็ ยินดีกับความก้าวหน้าทั้งในเรื่องของ ประสบความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็เรื่องของชีวิตครอบครัวอะไรด้วยแล้วก็หวังว่าความรู้ที่น้องมีเนี่ยนะคะจะ ช่วยพัฒนาตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานรวมไปถึง นำความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะไปพัฒนาผู้เรียนผู้รับบริการให้มีคุณภาพต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีซึ่งในหลายๆอำเภอเนี่ย เขาก็อาจจะอิจฉาป่าพยอม ว่ามีคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งเทคโนโลยีนะคะ คือถ้าเรามีความสามารถในเรื่องนี้เราก็จะไปได้ไกลเราไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเราคิดจะสร้างจะทำอะไรเราก็ทำได้เราไม่ต้องคอยไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ใช่
ใช่ไหมคะเราก็จะประสบความสำเร็จเร็วถูกไหมคะเรื่องเพราะขนาดนี้ก็คือ เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเรื่องของก็เลยนะ
สิ่งใกล้ตัว
ใช่แล้วก็เป็นความเป็นยุคสมัยของเทคโนโลยีนะคะถ้าใครไม่เป็นหรือไม่ได้เนี่ยก็เหมือนกับคนตกยุคใช่ไหมคะตอนนี้เหมือนพี่เล็กเนี่ยอาจจะอยู่แบบ อยู่ในเขาเรียกนะมาจากแบบ ข้างล่าง <laughs> อยู่ตรงกลางยังแบบไปไม่ค่อยถึง เพราะว่าบางทีด้วยวัยแล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆบางทีมันอาจจะไปไม่ได้แล้วแหละคือมันลืมบางที เหมือนแคนว่าเนี่ยเรียนแล้วลูกสาวก็สอน
ลืมแล้ว
สอนมาสอนไป
นี่ก็ลืมแล้ว
แล้วก็ลืมแล้ว กลับคืนครูไปหมดแล้ว
ลืมแล้วลืมแล้ว
มันต้องใช้บ่อยๆ
ใช่กลับคืนครูแต่ด้วยภาระหน้าที่ของเราเนี่ยเราก็ทำงานภารกิจต่างๆบางทีเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกที่เราอยากจะทำแต่ถามว่าอยากทำไหมก็อยากทำอยากเรียนรู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็น่าทำแล้วพอทำแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจ
ต้องใช้บ่อย
ใช่ไหมใช่มันเป็นความภาคภูมิใจก็ ค่ะก็เหมือนอย่างอื่นก็เหมือนอย่างที่พี่เล็กบอกเรื่องของ คะแนนนะคะก็คือพูดกันตรงๆก็คือผลก็คือออกมาเป็นคะแนนเป็นเกรดเด็กก็ได้
ๆครับ ครับ
เพราะว่า มันจะเป็นตัววัดได้เพราะว่ามันเป็นการวัดที่มีมาตรฐานจากแบบประเมินแบบวัดถูกไหมคะเราก็ตัวนั้นเราก็เอามาเป็นผลของเราได้
ได้ได้
อันนี้ก็คือเราก็ทำกันมาต่อเนื่องมาจากที่เราไปอบรม WPA ของอาจารย์คันชิตใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ทำกันมาต่อเนื่องปีนี้เป็นปีแรกของน้องเดี๋ยวปีหน้าน้องก็จะเข้าใจ
ครับ
ปีนี้อาจจะงงๆอยู่บ้างบางที ใช่ไหมคะเพราะว่าคือแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าจะเล่นเรื่องอะไรนะคะถ้าผอจังหวัดกับผออำเภอเรื่องผลสัมฤทธิ์ ครู
ครูก็ต้องผลสัมฤทธิ์
อยู่ในนั้นก็ต้องเป็นผลสัมฤทธิ์ด้วยเพราะว่า
ผลสัมฤทธิ์ต้องเหมือนกัน
ท่านผออำเภอก็จะหยิบยกเอาของน้องๆของทั้งครูตำบลทั้งของเราเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งถูกไหมคะเพราะว่ามันก็จะเป็นการล้อกันขึ้นมาไล่ระดับกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะไปทำเรื่องอื่นไม่ได้น้องก็มาถูกทางแล้ว
ครับ ครับ
คิดว่ามาถูกทางแล้วนะคะเพราะว่าเราก็
คือของเราเนี่ยถ้าไปเอาในเรื่องของอาชีพอะมันไม่เด่น
มันไม่ได้ใช่
แล้วมันหาผลสัมฤทธิ์ไม่ได้ที่ต้องมาใช้เขาบอกว่าใช้อาชีพก็ได้แต่ว่ามันไม่ไปไม่ถึงอะ
ใช่ มัน ใช่ แต่ ค่ะ ใช่
มันวัดไม่ได้อะ
มันวัดไม่ได้ใช่มันวัดไม่ได้ มันไม่มีมาตรฐานในการวัดที่ตายตัวเหมือนถ้าเป็นผลสัมฤทธิ์เนี่ย วิชาภาษาไทยเด็กๆลงทะเบียน30คน
ครับ
สมมติว่านะได้เกรด2กี่คน3กี่คนอะไรเงี้ยมันก็จะได้ออกมาชัดเจนขึ้น
มันเอาในไอทีได้
ใช่ใช่ก็อันนี้ก็ฝากไว้ค่ะ
ครับ พัฒนาต่อ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่า มันเป็นมาตรฐานสากลก็คือคะแนน
ครับ
เป็นวัดออกมาแล้ว โอเคค่ะ
ได้
ครับขอบคุณมากครับ ไม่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 ตีป้ายดีกว่า
ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณคณะกรรมการทั้งสองท่านที่ ให้ความอนุเคราะห์บสกรอำเภอป่าพยอมนะคะเพราะพี่ตุ๊กตาก็อนุเคราะห์มาตลอดนะคะเป็นกรรมการประเมินน้องบ่าวมาทั้ง2 ปีที่เป็นครูผู้ช่วยก็ ต้องเดินทางไปถึงป่าพยอมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเดินทางมาที่นี่เพื่อ มารับการประเมินนะคะร่วมกับคณะกรรมการทั้งสองท่านก็ทางสกรป่าพยอมก็ขอขอบคุณท่านทั้งสองนะคะที่เสียสละเวลาเนี่ยมาเพื่อพัฒนา ประเมินเพื่อพัฒนาน้องๆนะคะให้คำแนะนำที่เขาจะได้นำไปต่อนะคะในการที่จะไปพัฒนางานของเขานะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ